เมื่อกี้ผมกดลงเพราะว่า มันมันเหมือน fail break อะทุกคน มันยังไม่ทะลุจริงอะ แค่ขึ้นไปทำ new high แล้วก็ย่อลงมาอะไรเงี้ยที่ผมคิดอะนะ เนี่ยรอรอเนี่ยรอลุ้นสุดท้ายเนี่ยจริงๆมันต้องออกข้างอะได้สองไม้ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวเนาะวันนี้ได้ตั้ง ได้ตั้งสามไม้ติดนะยอด Trend line แค่เส้นเดียวก็สามารถทำกำไรได้เป็นแสน โอ้โห จริงเหรอ เดี๋ยวมาดูกัน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านและลูกเพจที่น่ารักทุกคนเนาะวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคเดียวๆเลยก็คือเทคนิค trend line นะครับ เส้นเดียว ตีหัวตีล่างดูอ่า sideway ออกข้าง แค่นั้นเอง เราก็ทำกำไรได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมมีแนวทางยังไง วันนี้จะสอนเร็วๆนะ แบบกระชับเข้าใจไปชมกัน อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะเทรด trend line ให้ดูเนาะ อันดับแรกเนี่ยไปที่กราฟนะครับ ตั้งค่ากราฟอ่ะผมดูกราฟที่ ห้า วินะครับ แล้วก็เทรดประมาณ สิบห้า วิสามประมาณ สาม แท่งนะครับ เล่นแบบ รัวๆนะฮะ อินดี้เนี่ยผมใช้แค่วันนี้จะแนะนำแค่ตัวเดียวเนาะ อ่าเส้นแนวโน้มนะครับ แตะจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็น trend line นะครับ แบบนี้ อันนี้แนวโน้มขาที่เรามองมองเป็นขาขึ้นเนาะ ส่วนถ้าเรามองเป็นขาลงนะครับ ก็เพิ่มอินดี้นะครับ รูปแบบแล้วก็แนวโน้มแตะจาก swing high สูงสุดผ่านสวิงที่มันต่ำกว่าอย่างนี้ ในรูปแบบนี้เราจะเห็นว่าเป็นเป็นรูปแบบสามสามเหลี่ยมนะครับ triangle เนาะก็จะรอไปทะลุไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็รอเล่นไปตามนั้น อย่างนี้ผมมั่นใจนะครับ ผมก็จะ หยอดที่ หนึ่งพัน เหรียญแล้วกันนี่หนึ่งพัน เราก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะ มันจะทะลุยังไง มันจะออกข้างใช่ไหมเราก็รอรอเล่นไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยรอไประบบนี้ใจเย็นๆนะครับ ถ้าไม่ทะลุมันก็จะกลับขึ้นไป อย่างเงี้ยผมก็ยังไม่เล่นเพราะว่าอยากให้มันบีบจริงๆอ่ะบีบบีบกราฟจริงๆอ่ะ นะครับ อย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าทำไมผมเล่นขึ้น เพราะว่ามันปิดสีเขียวนะครับ ปิดสีเขียวข้างล่างไม่ทะลุอ่าไม่ทะลุเส้น trend line ผมก็เลยเล่นเล่นขึ้นไปนะครับ อันนี้ไม้แรกนะ เล่นประมาณนี้ อันนี้เทคนิคส่วนหนึ่งในการหากินนะฮะ อ่าได้มาละเก้าร้อยเนาะอันนี้ก็เหมือนกันถ้ามันเนี้ยไม่ทะลุใช่ไหมเราก็กดลงอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมกดลงเพราะว่า มันมันเหมือน fail break อะทุกคน มันยังไม่ทะลุจริงอะ แค่ขึ้นไปทำ new high แล้วก็ย่อลงมาอะไรเงี้ยที่ผมคิดอะนะ เนี่ยรอรอเนี่ยรอลุ้นสุดท้ายเนี่ยจริงๆมันต้องออกข้างอะได้สองไม้ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวเนาะ อ่ะทีนี้ถ้ามันทะลุทะลุจริงมันจะต้องทำฐานขึ้นไปนะครับเนี้ยต้องรอรอลุ้นเป็นแท่งๆอย่างเงี้ยนะฮะ ตอนนี้ผมได้สองไม้แล้วนะ อ่ะแท่งนี้ถ้ามันปิดเขียวผมจะเล่นขึ้นเลยเนี่ยปุ๊บหนึ่งสองอ่ะ color by color ไปเลยนะครับอย่างเงี้ย เพราะมันทำทำเริ่มทำฐานขึ้นแล้วอย่างเงี้ยผมก็เลยเล่นขึ้นไป สามไม้ ไปเรียบร้อยนะวันนี้ก็ได้สามไม้เลยตอนนี้แค่ผมเทรดแค่สองนาทีเองทุกคนผมก็ได้ประมาณเนี้ย ได้สามไม้ติดผมก็ไม่ทำอะไรแล้ววันเนี้ยนะครับ ก็เกือบได้เป็นแสนอะนะ เนี่ยวิธีดูก็ดูตามนี้เลยทุกคนผมสอนง่ายๆนะครับเบอ่า advanced back to the basic นะครับไม่ต้องดูอะไรซับซ้อนมากมายให้ยุ่งยากนะครับเล่นแค่นี้คุณก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะครับโดยที่ ไม่ต้อง ดูข่าวด้วยนะผมคิดว่าเทคนิคนี้เพื่อนๆเราไปฝึกบ่อยๆนะแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจเองว่าการในการดูใน time frame เล็กๆอ่ะมันช่วยให้เรา ออกเร็วนะครับ โฟกัสแป๊บๆเหมาะสำหรับคนที่ชอบอทำงานแป๊บๆแล้วก็ไปทำอย่างอื่นเลยนะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับผมโอ้สุดยอดเลยวันนี้ วันนี้ได้ตั้ง ได้ตั้งสามไม้ติดนะสุดยอด เพื่อนๆท่านใดครับสนใจอยากเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม TraderTan นะครับไปที่ใต้ description ของวิดีโอนี้จะมีคำว่ากลุ่มฟรี Telegram ตัวใหญ่ๆเลยนะครับคลิกเข้าไปก็จะอยู่ในกลุ่มเปิดกลุ่มเปิดก็จะมีการแชร์ข้อมูลข่าวสารทั่วไปบทความเทรดบทความวิเคราะห์เดี๋ยวนี้จะเน้นเนื้อหามากขึ้นพวกโพสต์อะไรเงี้ยมันก็จะ แชร์ความรู้แชร์ที่มันเป็นประโยชน์กับเทรดเดอร์หน้าใหม่ทุกท่านนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดอยากเข้ากลุ่มปิดเพื่อเทรดสดกับผมนะครับก็ทักหาแอดเกื้อกูลได้เลยนะครับผมก็จะมี มีเงื่อนไขเดียวก็คือสมัครต่อลิงก์แล้วก็อะไร แล้วก็เติมเงินแค่นั้นแหละครับก็เข้ากลุ่มเทรดได้นะครับกลุ่มเทรดก็จะมีการแจกซิก Signal Forex ประจำวันเลยนะครับแล้วก็จะมี เอฟ ที ที นิดหน่อยนะครับไม่มากไม่น้อยนะไปเทรดกันเองได้เลย เนาะก็หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของเทรดเดอร์แทนกันนะครับสวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มาชมเนาะก็ไม่ได้ยากเลยนะวันนี้ผมก็ปิด job ไปประมาณเท่าไหร่เนี่ย อ่าเจ็ดสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเหรียญอ่าเล่นสามไม้ไม้ละพันนะครับก็ไม่ได้มากอะไรเนาะไม่ได้มากอะไรอีหวะ <laughs> ก็เยอะอยู่สำหรับบางคนนะเพราะว่าการเทรด trend line เนี่ยเป็นเทคนิคที่ simple มากนะทุกคนสามารถไปต่อยอดเพิ่มเติมได้เนาะ ก็ถ้าใช้ผลใช้แล้วเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Tan Official กันด้วยนะเพื่อที่ไม่พลาดแนวทางการเทรดวิดีโอดีๆแบบนี้เนาะแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย